สวัสดีครับเพื่อนๆช่องดิษฐ์ออฟโรดสายบุญนะครับก็วันนี้นะครับวันเสาร์ อยู่ว่างๆไม่รู้ทำอะไรกันก็เลยรวมตัวนะครับกลุ่มออฟโรดสายบุญนะครับ รวมตัวเพื่อจะไปเที่ยวเขาไผ่กันนะครับก็ วันนี้มีมีสี่ลำ อ่ะยังเหลืออีกคันไม่เป็นไรนะครับอ่า ตอนนี้ถ่ายแค่สี่ลำก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเขาไผ่กันก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูรถแต่ละคันนะครับแล้วก็ คัน นะครับ คันเด็ดสุดนะครับคันเด็ดสุดคือตัวนู้นนะครับไอ้คันนึงเขาเรียกอะไรตัวจี๊ดหรือตัวเต็มนะ ตัวจี๊ดใช่ไหมอ่า นะครับเดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้เอ้ยไม่ใช่คันนี้ ไว้ไว้เป็นตัวสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังเดี๋ยวมาไล่ก่อนนะ อ่ะ ไล่ไล่คันแรกนะครับคันนี้คันนี้รถผมนะครับ คันนี้องค์ดำครับเปลี่ยนจากอัศวินม้าขาวเป็นองค์ดำแล้วนะครับเป็นฮีโร่นะครับ ฮีโร่ยางสามสิบเจ็ดนิ้วเครื่อง เค แซด นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่เขาไผ่จะเป็นอะไรจะ <laughs> จะเป็นแพะหรือเปล่า นะครับ ไอ้ส่วนคันนี้นะครับคาริเบียนนะครับ อันนี้ตัวจี๊ดฉายาเขาตัวจี๊ดนะครับก็เป็น เครื่องยนต์วีทาร่านะครับยางสามสิบห้านิ้ววินเผานะครับ อ่ะ มาถึงลำที่สามนะครับ ลำที่สามนี่เสือดำนะครับเป็นไทเกอร์สี่ประตูนะครับยางสามสิบเจ็ดนิ้วเครื่องพันห้า หัวฉีด ดีแม็ก เทอร์โบศูนย์สี่หรือเปล่าจำไม่ได้เพิ่งไปทำมานะครับแต่เสียงเนี่ยจี๊ดจ๊าดเลยนะครับอ้าวสามคันนี้เอาแบบ เด็กๆพอน้ำจิ้มนี่ มาตัวสุดท้ายครับนี่ คันนี้คันนี้ตัวจี๊ดนะฉายาตัวจี๊ดนะครับแต่ว่า ถ้าฟังราคาแล้วไม่จี๊ดนะคันนี้คือคือไอเบี้ยหลักล้านนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าทำมา สองอู่เนี่ยหมดเงินไป เลขเจ็ดหลักเลย ต้องใช้คำว่าเลขเจ็ดหลักเพราะอะไรมาเดี๋ยวเอากล้องไว้ผม
เดี๋ยวก็จะไปกันแล้วมาเต้ปีก
นะครับคันนี้คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่ง เค ดี นะเครื่อง หนึ่ง เค ดี สามพัน เครื่องวีโก้ นะครับ
เขาไผ่อ่ะ
เครื่องวีโก้เครื่อง สามพัน นะครับแล้วก็ ระบบเนี่ยเป็น เขาเรียกว่า oversize นะครับ oversize เลยทุกอย่างโช้คเนี่ยโช้คโช้คเป็น coilover โช้คนะฮะโช้คเป็น coilover โช้ค โช้คสี่ต้นนะครับโช้คสี่ต้น sub tank นะตัวนี้เป็น coilover โช้ค สี่ต้นเนี่ยโช้คสี่ต้นนี่ราคาก็ ถ้าพูดตรงๆก็ราคาเกือบแสนแล้วครับโช้คสี่ต้นนะครับแล้วก็ คานนะครับ คันนี้ คันนี้เป็นคาน วี เอ็กซ์ นะฮะ คาน วี เอ็กซ์ หน้าหลังนะครับ คาน วี เอ็กซ์ หน้าหลัง ฝัง เอ่อฝัง air lock นะฮะ ฝัง air lock ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับยาง ยางสี่สิบนิ้วนะครับ ยางสี่สิบนิ้วคันนี้นะฮะ คือตอนนี้เขาเรียกว่าเทรนกำลังมานะฮะเขาเรียกว่าไอเบี้ยนสายหมอบนะฮะไอเบี้ยนสายหมอบคือใส่ยางใหญ่แต่รถจะไม่สูงนะครับ คือวันนี้ เราจะ เอาคันนี้ไป test กันนะครับหลักๆเลยคือเอา ไอตัวจี๊ดตัวนี้นะครับฉายาเขาตัวจี๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูฉายาเขาตัวจี๊ดนะครับ จะเอาไอตัวจี๊ดตัวนี้ไป test กันนะวันนี้ นี่ นี่ฉายาเขาตัวจี๊ดนะครับ ฉายาเขาตัวจี๊ด อ่านะครับ วินหน้าวินหลังนะครับ คานนะครับคาน คานเป็น วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะ นี่นะคาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ หน้าหลัง ยางสี่สิบนิ้วนะครับ นะ เนี่ยรถเล็กๆแต่ใส่ยางสี่สิบนะครับแล้วแล้วไม่สูง แล้วไม่สูงฮะผมบอกเลยว่า ช่วงนี้ยุคนี้นะครับก็ต้องเป็นเทนี้นะครับต้องเป็นสายหมอบ ก็ สวยครับทำมาสวยทำมาดี ขับหลังถนนดีเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปเทสกันดูนะครับก็ทำมาจากสำนักดังนะครับแต่ว่า ก็ขอเอ่ยเอ่ยนามแล้วกันนะอู่ศรีสัมพันธ์นะสำนักดัง มาแล้วครับนักโทษเด็ก มาด้วยตัวจี๊ดครับ นี่แค่เป็นช่วงทางขึ้นนะฮะทางเลี้ยวข้าม ทางขึ้น เสือดำขออภัยเสือดำ
มานี่ครับมานี่ ขึ้นขึ้นไลน์นี่ขึ้นไลน์ก้อนหินก่อน ขึ้นไลน์นี่ก่อน สวยสวยสวย สวยสวยครับสวย หัวครับ ขวาครับขวาขวาขวา ไปขวาครับ แล้วแต่ครับอ่า โอ้สบายมากเลย โอ้ชิวเกิน โอ้โหชิวเกิน มาเลยครับ องค์ดำครับองค์ดำมาแล้วองค์ดำองค์ดำองค์ดำมาแล้วองค์ดำมาแล้ว กับข้าวกับข้าวคงไม่เหลือ มาแล้วครับ คันที่สองของพี่อาทิตย์คนรอ ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวไหวต้องไหวต้องไหวต้องไหว ออกเลี้ยวขวาครับ ออกขวาออกขวา คันที่สองตั้งลำใหม่ของพี่อาทิตย์คนรอ ได้ครับได้ได้มาเลยมาเลยได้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 ครับได้ ได้ได้สวยครับไป สวย สวย รุ่นใหญ่มาครับรุ่นใหญ่คิว คันนี้น่าจะชิว โอ้ยชิวเกินครับคันนี้ ชิวเกิน เจ๊แมว สี่ครับ โอ้ยสวย สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วขอสองนิ้ว มาแล้วครับ ชิวเกินรถนายจำหลัดชิวเกิน คันนี้ชิว ใหญ่นะครับรถ นั่นนี่ ชิวเกิน
ตอนนี้ พวกเรานะครับ กลุ่ม ออฟโรดสายบุญนะครับ ก็ ขึ้นมาถึง จุดชมวิวเขาไผ่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่ะ
นะครับ ตอนนี้ถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ เป็นไงพี่แมวสวยไหมครับ
โอ้ยสวยค่ะ
นะมองเห็นพัทยาเลยนะตรงนู้นน่ะ
เห็นไหมนี่ไหม
ตรงนู้นก็เห็นเห็นพัทยานะเห็นทะเล
ไม่
ต้อยไปนั่งขาสั่นๆเป็นไง
คุณหมอว้าวคุณหมอลงมา
เท้าเท้าเท้าพี่รักเขาเลยเท้าเท้าติดสปริงแล้วอะเท้าต้องติดสปริงมันต้องเหยียบปั๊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 บ ครับขึ้นมาถึงแล้วฮะก็ตอนนี้กำลัง ลำเลียงโต๊ะเก้าอี้ นะครับลำเลียงโต๊ะเก้าอี้ลงเพื่อ นั่งทานอาหารกันนะฮะ ก็ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ จุดชมวิวเขาไผ่นะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ นี่ ตัวจี๊ดนะอันนี้ตัวจี๊ด ตัวจี๊ดนี่เดินนิ่มๆเลย มาเป็นพระเอกเลยนะครับ เสือดำก็ไม่น้อยหน้าครับโอ้โหคันเร่งนี่ไม่ไม่มียกเลยฮะ เหยียบปั๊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 บเลยนะครับ ก็ไอตัวเต็มนะฮะที่ตัวเต็มก็
เสียดายเลยแค่นี้ระเบิดหมด
ก็ ขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาได้แต่ว่ามีปัญหานิดหน่อยนะกากระบาดข้างหน้าแตกแต่ ทุกคันก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิว โดยสวัสดิภาพได้นะครับ นะครับก็วันนี้เอาขึ้นมาสี่ลำนะแต่ว่าปีกนกไม่ได้เอาขึ้นมานะฮะ ไม่อยากเอาปีกนกขึ้นมาเพราะว่า เกรงว่ารถจะเสียหายนะครับ